สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ ที่เราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหลักวิชาของโหงวเฮ้ง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมจับหลักสังเกต ก็จะสามารถเข้าใจที่มาของหลักวิชา ที่สามารถจะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะคะ ในวันนี้เราจะมาสนทนากันต่อเกี่ยวกับเรื่องของโหงวเฮ้งค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะการใช้วิชาโหงวเฮ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเรื่องของการท่องจำหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ใช่การท่องจำแน่นอนนะคะคือจริงๆการที่เราจะเรียนรู้เรื่องโหงวเฮ้ง เราจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะแล้วเข้าใจที่มาที่ไปอย่างลึกซึ้งเข้าใจธรรมชาติของคนธรรมชาติอยู่รอบๆตัวอันนี้จะมีประสิทธิภาพที่สุดเลยคือความเข้าใจสังเกต
ค่ะแล้วการการศึกษาวิชาของโหงวเฮ้งเนี่ยมีที่มาหรือเกิดจากอะไรคะอาจารย์
คือการเริ่มต้นเลยนะคะเกิดเกิดจากการที่ว่าสังเกตสิ่งรอบๆตัว คือคนมนุษย์เราเนี่ยจะมีคำถามว่าทำไมเสมอนะคะเช่นว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ทำไมสัตว์มันถึงดุร้ายแล้วก็คุณจะเลือกแบบไหนที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะและท้ายที่สุดที่ใช้มากที่สุดเลยที่มีการบัญญัติก็คือระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ที่สอนวิชากันนะคะว่าสอนวิชาไปแล้วเนี่ยลักษณะอันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นการเรียนในวิชาบุญหรือบูจะต้องดูลักษณะตลอดนะคะดังนั้นจึงมีการบัญญัติวิชาในเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
อืมค่ะทีนี้นอกจากเราจะพิจารณาลักษณะทางกายภาพแล้วนะคะอาจารย์เรายังจะต้องพิจารณาบุคลิกเข้ามาร่วมด้วยในการดูโหงวเฮ้งด้วยหรือเปล่าคะ
โหงวเฮ้งเป็นวิชาที่กว้างมากเลยนะคะคือสมัยโบราณเนี่ยการที่จะสอนโหงวเฮ้งได้ในศิษย์กับอาจารย์นี่จะอยู่ใกล้กันเลยล่ะค่ะแล้วก็พากันไปสังเกตธรรมชาติก่อนไม่ใช่สังเกตคือคนนะคะสังเกตธรรมชาติสังเกตสัตว์อากัปกิริยาของสัตว์ห้าสิบสี่ชนิดนะคือต้องใช้เวลาที่จะต้องเรียนนะคะแล้วก็ลักษณะของอากัปกิริยาของคนในแต่ละแบบความช่างสังเกตที่มองนิดนึงนะก็สามารถที่จะรู้ได้คำพูดนะคือลักษณะแม้กระทั่งการหายใจ แววตาหลุกหลิกหรือว่าแววตาใสกระจ่างต้องสังเกตหมด นะคะเพราะฉะนั้นจึงบางทีเราสรุปไม่ได้อะค่ะว่าโงวเฮ้งเป็นวิชาที่คืออะไรยังไงแล้วก็มันเป๊ะยังไงแต่มันเป็นสิ่งที่กว้างมากเลยแล้วก็อยู่ที่ว่าการจะเอาไปใช้เมื่อไหร่อย่างไร นะคนที่มีลักษณะแบบนี้เราจะไปใช้เขาแบบไหน นะคะแล้วก็ลักษณะบางอย่างเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นโงวเฮ้งที่สมบูรณ์สมมติว่าเราต้องการคนที่แบบว่า มีปัญญาหน้าผากโหนกแววตาแจ่มใสเราต้องการคนช่างคิดทำงานละเอียด แนวขวางนะอาตาอาจจะไม่ต้องโดดเด่นมากนะคะแต่ว่าแนวแนวออกกว้างแนวขวางดูแนวขวางแล้วโดดเด่นซึ่งหน้าผากไม่ต้องโหนกอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องการคนที่ทำงานที่เก่งที่ต้องใช้ฝีมือดูแค่มือเราต้องการคนซื่อสัตย์เราดูคาง เราดูแววตาเราดูคิ้วเราดูด้านข้าง อย่างนี้ค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องฟันสวยปากดีคือเราไม่ต้องดูทุกอย่างใช่ค่ะ
ไม่ต้องหมดทุกอย่างดูเฉพาะส่วน
เพราะว่ามันกว้างมากนะที่ถ้าเกิด
ค่ะ
คนนึงเดินมาแล้วลักษณะเขาดีหมดเลยแต่ว่าก็เดินเอียงไปข้างนึงขาลากหน่อยโดยที่ไม่ได้เจ็บได้ป่วยเลย ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นองค์ประกอบที่เราไม่อาจจะระบุเป็นหลักวิชาว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้
ค่ะแล้วบางทีอะค่ะอาจารย์เราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยก็เหมือนกับรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้สวยงามอะไรเลยเพียงแต่บางทีเอาเสื้อผ้าอาภรณ์มาประดับก็จะดูดีดูเหมือนมีสง่าราศีขึ้นมาเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันบางคนเนี่ย แต่งยังไงหรือว่าเอาเสื้อผ้าดีๆสวยๆแพงๆมาแต่งก็เอ๊ะจะดูเหมือนว่าไม่ไม่เห็นจะขึ้นหรือไม่เห็นจะมีราศี แล้วเหมือนกับคำว่าสง่าราศีตรงนี้มันเกิดจากอะไรอะคะอาจารย์
จริงๆสง่าราศีมันอยู่ในเนื้อนะคะ คือหมายถึงว่าตั้งแต่ต้นคำว่าต้นคือฝึกฝนนะคืออาจจะฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กหมายความว่าฝึกฝนในที่นี้หมายถึงว่าได้รับการอบอบรมจากชาติตระกูล นะหนึ่งบารมีที่สั่งสมถ้าเราพูดนะสองชาติตระกูลสามการฝึกฝนตนเองอยู่เป็นประจำความเสมอต้นเสมอปลาย เนี่ยนะคือสั่งสมความแข็งแกร่งความอดทนความเพียร เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าบารมี นะคะคือการสั่งสมสิ่งเหล่านี้มาเนี่ย บุคคลที่มี เรายังไม่พูดถึงรัศมีหรือรังสีกายนะพูดถึงบารมี การสั่งสมแบบนี้ทำให้มีบุคลิกแบบอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่น จากการที่ได้รับการอบรมขัดเกลามาอย่างดีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นในทุกอิริยาบถเนี่ยมันจะแสดงถึงอำนาจอยู่ในที นะคะนอกเหนือจากราศี บุคคลที่ทำอะไรอย่างมีสติทำอะไรอย่างละเอียดไปซะทุกขั้นตอน จะมีรังสีหรือราศีที่ออกมาจากตัวโดยโดยอัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำอะไรไม่อยู่ในวินัยเลยทำอะไรที่แบบไม่ไม่ประจำไม่สม่ำเสมอเหลาะแหละเหลาะแหละรังสีราศีเหล่านี้ก็ออกมาไม่ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับกรรมด้วยนะคะคือ ชนกกรรมนำมาความละเอียดความหยาบความปราณีตต่างๆเนี่ยมันจะออกมาในรูปกายของมนุษย์ อย่างนี้อธิบายได้ยากแต่ถ้าเห็นภาพเนี่ยจะชัดเจน คือรุ่นอาจารย์นี่ชอบคุณพิสมัยนะคะแต่แล้วรุ่นใหม่สมัยใหม่นี่ไม่รู้จักนะ แล้วเอาคุณพิสมัยเนี่ยขอโทษนะคะ ไปเล่นในหัวหน้าคนใช้ คุณโยว่าเหมาะไหม
อืมก็ไม่ค่อยจะเข้านะคะ
อ่าเพราะอะไรอะคะเพราะลักษณะของคุณพิสมัยจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งที่ไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้เลยถูกไหมคะเพราะว่าคุณพิสมัยจะมีลักษณะที่ผิวพรรณลักษณะคำพูดคำจาที่เราดูกี่เรื่องก็จะเหมือนกันหมดเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาไม่อาจจะไปสวมบทบาทตรงนั้นได้เลย
อืมค่ะ แล้วอย่างสมมุติว่าอ่าถ้าเกิดอาจารย์คะขอนอกเรื่องนิดนึงถ้าจะไปสมัครงานเนี่ยเหมือนกับก็จะต้องทำให้ให้ตัวเองแบบดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราแกล้งๆได้ไหมคะ
คือการการแกล้งเนี่ย สมมติว่าเขาต้องการคนเชื่อมั่นน่ะเราแกล้งเชื่อมั่นได้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะเขาต้องการคนงานเราเป็นคนเชื่อมั่นเราแกล้งจะเป็นคนงานแบบไม่รู้ตัวไม่ไม่รู้อะไรเลยหน้าตาเซ่อซ่าได้หรือเปล่า สมมติว่าคุณโยตกงานคุณโยไปสมัครในตำแหน่งแม่บ้าน
ค่ะ
ทำงานทำความสะอาดบ้านอาจารย์ไม่รับอ่ะ มันเกิน
อ๋อค่ะ
คือคือสามารถที่จะมองได้ด้วยตาเปล่าสำหรับบุคคลทั่วไปคือมันเกิดจากการสังเกต มันเกิดจากการสังเกตนะมันไม่อาจจะบอกเป็นหลักวิชาได้ว่าคุณโยมีอะไรคุณโยถึงมาเป็นแม่บ้านแล้วถูบ้าน <laughs> ล้างจานอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่มันคือการสังเกตว่าลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดาในขณะเดียวกันคนที่มีลักษณะแบบนี้จะไปสมัครในตำแหน่งที่สูงและตำแหน่งรับสมัครตำแหน่งผู้จัดการตำแหน่งอะไร เขาก็ไม่มีลักษณะตรงที่จะควบคุมคนได้เลยทั้งการพูดการเดินความเชื่อมั่น
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงราศีเลยนะฮะ ราศีนี้เกิดจากอะไรความขัดเกลาที่ออกจากภายใน ความมีอะไรในตนที่ออกจากภายในมันถึงจะออกมาเป็น
ค่ะ
รังสีหรือราศีอย่างที่เราพูดกัน
ค่ะ
คือบางโงวเฮ้งเป็นวิชาจิตศาสตร์ คือใช้ความสังเกตใช้จิตลับใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะดู แต่ที่สุดแล้วก็คือคนที่จะดูโงวเฮ้งได้จะต้องมีประสบการณ์นะคะ
อืมค่ะทีนี้ในการในการพิจารณาโหงวเฮ้งอะนะคะอาจารย์เหมือนกับว่ามีการเอาลักษณะของของสัตว์เข้ามาอาจจะเปรียบเทียบด้วยอันนี้ในแง่ไหนบ้างคะ
ก่อนที่จะไปถึงสัตว์เนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะอาจารย์มองเห็น